ร้อมไหมครับ สีฟ้าพร้อมแล้ว3 4 เริ่มได้เลยครับ
เล่เย่เย่เย่
ตบมือสิ
ได้แล้ว
ไปขอดิบอกไม่
นักเรียนครับไมค์ตัวนี้เขาว่าไม่ติดมันไกลไปเปล่าลูก
แล้วคนเปิดเพลงจะรู้ปะ
กรรมการอยู่ไหนอะ ขนลุกอะ
ร้อนมาก
เห็นปะเห็นปะเห็นใช่ปะ ฉันตรงนี้บัง ตบมือตบมือ
คนมาเปิดรู้หรือเปล่าได้ยินบรรลุหรือเปล่า ซาวซาว ซาว
อ๋อ
ว้าว ตะโกนไปเลยซาว
บอกเปิดซาวให้หน่อย
อ๋อย
อะไรวะ
เสียเวลาตรงเนี้ย
ไม่ใครสีฟ้าก็วิ่งไปหน่อยดี
โอ้
คือไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือเราเลิศ เราสีสุดท้ายเราเลิศ
ทดสอบ1 2 3
โอ้ไอ้เหี้ยทดสอบเพิ่งมาทดสอบ1 2 3
มาแล้วมาแล้วเยม
นครนั้น มีสัณฐานคล้ายรูปสำเภานาวา
คุยกันเป็นเด็กเออ
ตั้งอยู่บนเกาะหนองสโหนในประเทศสยาม มีแม่น้ำล้อมสี่ด้าน
เลิศขนลุกขนลุก
มีนามปรากฏว่า กรุงเทพมหานคร บวรทวาราวดีศรีอยุธยา มหาดิลกภพนพรัตนราชธานี บุรีรมย์อุดมพระราชนิเวศมหาสถาน
อยุธยา ยกยิ่งฟ้า ลงดิน
รอคนลุก
แล้ว อำนาจบุญเพลงพระ
ยิ้มยิ้ม เฮมยิ้ม
ใครผิวขาวนะ
ก่อ เจดีย์ละออิน ปราสาท
ขนลุก เขาเรียกซาวทำไมอ่ะ อุ้ยอีดอกวันนี้พี่โอ๊ตมาสอนหรือเปล่า
ใครพูด
ข้างหลัง เยมเยมเยมสู้ลูก
เฮ้ยเฮ้ย ฉากจะล้มแล้วเฮ้ย พี่เล็กพี่เล็กใครจุดพลุ จะร้องไห้อ่ะ
BTS แม่งสั่ง
เป็นไงบ้างเลิศปะ ไฟยิ้ม
ขนลุกนะมึงจะร้องไห้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่เทปสั่งขนลุกมากอ่ะ
Center อ๋ออีโท
เลิศจ้า
คือหลีดหน้าสวยมากอ่ะ
จะร้องไห้พี่จีพูดได้ป่ะจะร้องไห้
เทปสวยเนาะ
พี่เล็ก
โทกโทกเท ยกโยงยอโชบูชา
5 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ
คันป้าเล็ก ขังขังลูกขังขัง อ๋ออีดอก ห้าให้ สตาร์ไม่รู้เหรอ ธงให้ใครอะเล็ก ให้ลีดเหรอ ช่างมันเถอะ